คนละเป็ก อี พี นี้เรายังอยู่กันที่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายกับ สาม หนุ่ม สาม มุม ที่จะมาพูดคุยถึงวีรกรรมสนุกๆ รวมถึงความทรงจำดีๆ ที่ทั้ง สาม คนเคยผ่านมาด้วยกัน
จริงๆเนี่ยเขากับผมเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะเฮ้ยมึงเกิดปีเดียวกันเป๊กมึงเรียกกูพี่ทำไมเอ้าแล้วพี่มีปัญหาอะไร
เออก็จริงนะ
เอ้า มันก็มีเด็กรุ่นน้องไปทำอะไรผิดใจเขาก็ไม่รู้เป๊กเขาก็ สะบัดซ้ายสะบัดขวาไอ้คนนั้นก็หยิบปืนถือมาอย่างนี้เป๊กเอาน้ำแข็งปามึงทำไมปาทำไมกูเกือบตาย
สามคนนี้เคยมีเรื่องกันเองไหม
ไอ้หนุ่มไก่เป๊กมี ไม่
พี่จำไม่ได้เปล่า
มา
พี่มีเรื่องกับผมพี่จำไม่ได้เปล่า
แล้วเรื่องอะไร เฮ้ยจริงเหรอวะไอ้ตอนนั้นกูผิดกูขอโทษ
ของผมกับพี่เป๊กอ่ะมีหลายครั้งเลยพี่ผมนั่งหันหลังให้เขานะ ใครขว้างน้ำแข็งใส่หัววะ
เราคือพี่น้องกันตลอดชีวิตแล้วก็ไม่เคยทิ้งกัน
ทุกแก๊งเนี่ยผมผมน้องสุดเหมือนกับ มาทีหลังแต่ซ่าไปเรื่อยจริงๆต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูผมผมเป็นคนนิสัยกวนประสาท
กวนตีนเขาเรียก
ครับแค่นิดเดียวครับ
น้อยกว่ามึงเยอะ <laughs> รักน้องเสมอ
จะมันจะซึ้งจะเด็ดและจะแสบขนาดไหนวันนี้ได้รู้กัน โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอกับพี่เป็กสัญชัยในคนละเป็ก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้องอยู่นี่พาสปอร์ตกระเป๋า อยู่ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
มาจังหวัดเชียงรายนะครับ นอกจากวัดสีขาวแสนบริสุทธิ์อย่างวัดร่องขุ่นและวัดสีน้ำเงินที่สวยงามและก็น่าเกรงขามอย่างวัดร่องเสือเต้นแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่มีอีกหนึ่งสีที่เป็นสีดำสนิทและเป็นที่น่าจดจำของจังหวัดเชียงราย พี่เป๊กบอกว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับที่นี่บ้านดำหรือพิพิธภัณฑ์บ้านดำนั่นเองครับที่นี่นะครับอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินแห่งชาติชาวล้านนานะครับเป็นผู้สร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมาครับภายในก็จะมีอาคารสถาปัตยกรรมแบบกาแลกว่า สี่สิบ หลัง ทุกหลังนะครับจะทาด้วยสีดำซึ่งเป็นที่มาของคำว่าบ้านดำนั่นเองครับภายในนะครับก็จะจัดแสดงผลงานศิลปะอันล้ำค่าจำนวนหมื่นๆชิ้นอย่างที่เห็นครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้แกะสลักเครื่องเขินโบราณเครื่องเงินล้ำค่ารวมถึงหนังสัตว์และเขาสัตว์ป่าเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ จากพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะครับขับรถต่อมาอีกประมาณ สิบ กิโลนิดๆก็จะมาถึงวัดห้วยปลากั้งที่ตั้งอยู่บนเขาซึ่งก็เป็นอีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงรายที่สวยงามมากๆครับสิ่งที่โดดเด่นของวัดนี้เลยนะครับนั่นก็คือพบโชคธรรมเจดีย์กับรูปทรงแปลกตาลักษณะเป็นทรงแหลมผสมผสานระหว่างศิลปะจีนและล้านนาต่อกันเป็นชั้นๆจำนวน เก้า ชั้นครับซึ่งในแต่ละชั้นนะครับก็จะประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่แตกต่างกันออกไป และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะครับนั่นก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพบโชคเป็นประติมากรรมแบบจีนที่มีความสูงถึง เจ็ดสิบเก้า เมตร ปัจจุบันนะครับถือเป็นหนึ่งในเจ้าแม่กวนอิมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยล่ะครับภายในองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับก็สามารถขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นที่ ยี่สิบห้า เพื่อไปชมวิวเมืองเชียงรายในมุมสูง และจุดชมวิวนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณดวงตาของรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองครับ นอกจากสองไฮไลท์นี้วัดห้วยปากกั้งนะครับก็ยังมีพระอุโบสถสีขาวที่มีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างมากครับ ไล่ไปตั้งแต่ทางขึ้นปูนปั้นบันไดนาคครับที่สร้างอย่างละเอียดละออสวยงาม นอกจากนี้นะครับก็ยังมีลวดลายปูนปั้นอันสวยงามประดับตามจุดต่างๆ ตั้งแต่ยอดบนสุดลงมาจนถึงตัวพระอุโบสถ ขณะที่ภายในพระอุโบสถนะครับก็ประดิษฐานพระประธานสีขาวองค์ใหญ่ ส่วนผนังด้านในก็เป็นลวดลายปูนปั้นสีขาวด้วยเช่นกันครับ และนี่คือเสน่ห์ของวัดห้วยป่ากั้งที่พี่เป็กไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ
หน้าหนาวต้องชิลมากพี่หนุ่ม
โอ้หน้าหนาวตรงนี้จะหนาวมาก
หน้าหนาวนี่ดีมาก
ตรงนี้จะหนาวมาก ตรงข้างหน้านี่จะเป็นโซนของต้นยางพารา แต่ผลผลิตยังสู้ภาคอื่นไม่ได้ เพราะว่าปริมาณฝนยังยังไม่ไม่ไม่ได้เยอะพอ
นี่ไงเป็นอุโมงค์เลย
มันอยู่ที่ดินใช่ไหม
เนี่ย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 
เป็นอุโมงค์
อยู่ที่ความชื้นของอากาศและฝน เนี่ยเราก็เริ่มเริ่มเก็บผลผลิต เราก็เก็บเริ่มเก็บผลผลิตได้ ถ้าถ้าเทียบกับปริมาณที่ควรจะได้ก็ยังไม่ถึงมาตรฐานที่ควรจะเป็น
ผ่านอุโมงค์นี้มันอากาศมันเย็นเลยนะ
อย่างต้นยางพาราเนี่ยจะเป็นต้นที่ใบหนา ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองไปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันบังแดดหมดทุกอย่าง เพราะมันต้องการความชื้นในการผลิตยาง
เราเก็บค่าเข้ายังไงอะตอน
ถ้าไม่มีเทศกาลไม่ได้เก็บครับ แต่ว่าถ้าจะมาดูในโซนพวกนี้ที่เป็นฟาร์มทัวร์เนี่ยก็มีค่าใช้จ่าย
อ้าว
เนี่ยมียีราฟอยู่หนึ่งตัวพอดี เพราะเขาจะเข้าประมาณ
เออเนี่ย
ประมาณห้าโมงเย็น ตอนนี้สงสัยเขา
มันไม่เหงาเหรอวะ
เขายืนรอเราอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวต้องยืนดูมันหน่อยไว้
นี่
เออ
ยีราฟยีราฟ
ยีราฟจะอยู่กับม้าลาย
อ้าวมันอยู่ด้วยกันได้ฮะ
แล้ว เขาอยู่ด้วยกันครับ เนี่ยส่วนด้านซ้ายก็จะมีม้าแคระมี แพะให้เด็กขี่ได้ด้วยครับเนี่ยแล้วก็มีกระต่าย
ตรงนี้เยอะตรงนี้คนเยอะ
คุณรู้ไหม
อ๋อนั่นนั่นนั้นวัววาตูซี่ใช่ไหมเป็นวัวแดง
และสำหรับในสิงห์พาร์คที่พี่เป็กมาตั้งแคมป์ในครั้งนี้นะครับ ใครหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าที่นี่มีสวนสัตว์ที่สิงห์พาร์คได้เลี้ยงไว้ด้วยครับ ทั้งยีราฟ ม้าลาย วัววาตุซี่ และนกแก้วซันคอนัว ให้เราได้สัมผัสถ่ายรูปกับสัตว์น่ารักน่ารักอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้นะครับก็ยังมีศูนย์กีฬาสันทนาการ และกิจกรรมผจญภัยอย่าง zipline และจุดเช่าจักรยานสำหรับปั่นเที่ยวรอบๆไร่ ซึ่งมีเส้นทางจักรยานเริ่มตั้งแต่ สองถึงสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งออกกำลังกายไปพร้อมกับการชมธรรมชาติสวยๆอย่างใกล้ชิดเลยล่ะครับ และหลังจากทำกิจกรรมกันจนเหนื่อยแล้วนะครับ ก็สามารถแวะมาเติมพลังทานอาหารที่ร้านอาหารภูพิรมกันได้ครับ ซึ่งที่นี่ก็มีอาหารหลากหลายประเภทเลยนะครับ ทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่งและก็อาหารเหนือครับ วัตถุดิบส่วนใหญ่ที่ใช้ก็มาจากไร่ของที่นี่นั่นเองครับ อาหารรสชาติดีพร้อมชมวิวไร่ชาสีเขียวในหุบเขาแหม่บรรยากาศแบบนี้พี่เป๊กบอกว่าสุดจริงๆเลยแหละครับ
อันนี้เราจะเห็นได้จากเต็นท์ว่า campsafari เต็นท์มันมัน work นะ
แข็งแรงแข็งแรง
เนี่ยแล้วดูอยู่ได้หลายคนด้วย
แข็งแรง
แข็งแรงด้วย เดี๋ยววัดดูครับ ว่าจะทนแรงลมที่เชียงรายได้ไหม
เดี๋ยวผมจะเล่าจะเล่าวีรกรรมของคุณสัญชัยเรื่องหนึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆเรื่องที่เขาได้เคย ก่อไว้ เรื่องนี้ เฉียดตายด้วยเดี๋ยวเฉียดตายเริ่มจะพรั่งพรูแล้วนะ
อ่า
ตอนนี้ในสมองเริ่มคิดหลายเรื่องออกมาแล้วผมจะฟ้องผู้ชมทางบ้านนะครั้งหนึ่งผมไปนั่งไปนั่งดื่มกินอยู่โอ้นั้นสิบกว่าปีแล้วนะสัญชัยตามไปอะสิจริงๆเนี่ยเขากับผมเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ อายุอ่อนกว่าผมไม่กี่เดือนผมเคยถามเขาว่าเฮ้ยมึงเกิดปีเดียวกันเป๊กมึงเรียกกูพี่ทำไมตอนรู้ป่ะเป๊กว่าไงป่ะ
ครับพี่
เอ้าแล้วพี่มีปัญหาอะไร
เออก็จริงนะ
เอ้า เป๊กมันจะเอาเรื่องกูเปล่าเอ้าก็ผมเคารพพี่หนุ่มผมเลยเรียกพี่เพราะพ่อกับพ่อรักกันมันก็มีเด็กรุ่นน้องในในกลุ่มมาแหละคนนึงเนี่ยไปทำอะไรผิดใจเขาก็ไม่รู้เป๊กเขาก็ สะบัดซ้ายสะบัดขวาไปสองสามที ไอ้นั่นก็อยู่ในกลุ่มเรามันอยู่กลุ่มผมกลุ่มเราเนี่ย แต่เขาเป็นมียศถาบรรดาศักดิ์หน่อย ตอนดึกเขามาสิไอ้หนุ่มมึงปล่อยให้เป๊กมาทำงี้ได้ไงอย่างงู้นอย่างนี้ทำเหี้ยอะไรวะน้องกูทำอะไรวะคุณเคยดูหนังฮ่องกงไหมอ่ะ เจ้าพ่อฮ่องกงอ่ะไอ้คนนั้นก็หยิบปืนถือมาอย่างนี้ผมก็อยู่ตรงกลางก็บังสัญชัยไว้มึงไอ้หนุ่มมึงรักไอ้น้องรักไอ้เป๊กมากกว่าพวกกูเป๊กเอาน้ำแข็งปามึงทำไมปาทำไมมีก้งแก้วปาใส่เขาหมดแล้วผมอยู่ตรงกลางไงพี่ก็บอกเฮ้ย ไอ้จุดๆๆมึงพอได้แล้วไอ้เป๊กมึงก็อยู่ได้แล้วมึงไม่ต้องปาของนะไอ้เหี้ยข้ามหัวกูไอ้นั่นก็ปืนจ่ออยู่กูก็ขวางอยู่เนี่ยเฮ้ยมึงอย่ายิงนะอย่ายิงนะพี่ก็เปิดเสื้อไปกูไม่มีปืนกูไม่มีปืนพี่ก็เดินไปเอาปืนมึงลงก่อนพอลงเสร็จทุกอย่างเบาลงเบาลงเบาลงมานั่งคุยกันพี่โมโหทุบหลังไปคนละที ทุบหลังไอ้นั่นไปทีทุบหลังไอ้เป๊กไปทีกูเกือบตายอ่ะ
ผมด้วย
ไอ้นี่ด้วยถ้ากูตายถ้ากูตายมึงก็ไม่เหลือหรอก
แต่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้รักกันมากเลย ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้รักกันมากเลยถ้าพี่ไม่มีผมนะ
ทีหลังอย่าทำนะ นะ
โอ้ยถ้าผมไม่มีพี่นะ
เออ
ตายหาในวันนั้นละ
ใครตาย
ผมมันสิ
กูด้วยกูก่อน <laughs> กูเป็นผีรุ่นพี่เลยวันนั้นนะ <laughs> โควต้าหมดแล้วนะเราอะ
โอเค
หมดโควต้าแล้วนะไม่เอาแล้ว
เรา หมดไปตั้งนานแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
<laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ผมขอแซวหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
ครั้งหนึ่งผมเคยตามไปดูเขาแข่งรถกันที่สระแก้วเราต้องไปนอนโรงแรมที่
อีกฝั่งหนึ่งใช่ครับ
ที่ที่ที่ปอยเป็ดไปนอนโรงแรมของพี่เอ๋นั่นแหละ
พูดแล้วคิดถึง
อ่า
ชนสวัสดิ์
พี่เอ๋เลยใช่
การการไดมอนด์การไดมอนด์
เออคิดถึงพี่เอ๋นะ
ใช่
เราไปนอนพักกันที่โรงแรมนั้นนะ รุ่งเช้าเนี่ยทั้งคุณเป๊กคุณต๊อดเนี่ยก็ต้องไปแข่งรถผมกองเชียร์ไง ที่นั่นมันก็เป็นสถานบันเทิงมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรน่ะนี่เขายังรู้จักไปนอนตอนตีสามตีสี่นะจะไปแข่งรถต่อแต่คนนี้เนี่ยเขาจะต้องแข่งประมาณหกโมงหรือเจ็ดโมงเนี่ย
พร้อมกันเหรอพี่
แข่ง qualify ประมาณเก้าโมงพี่
เก้าโมงแต่
ต้องออกจากโรงแรมประมาณหกโมง
ใช่แต่เขาเนี่ยตีห้าเนี่ยเขายังชนอยู่กับผมอ่ะ ผมก็บอกต๊อดพี่ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวพี่คงไปเชียร์ไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่อาจจะเปิดทีวีดูถ่ายทอด
เพราะเพราะพี่เพราะพี่ไปเชียร์ตอนบ่ายมันแข่งตอนบ่าย
อ่า
แต่แต่แต่ผมไป qualify ก่อนไง
อ่าใช่แต่พอตื่นมาปุ๊บที่หนึ่งฮะ
ไม่
และพี่หนุ่มแสดงความยินดีจากที่โรงแรมครับ เพราะบ่ายพี่หนุ่มก็ยังไม่ตื่นไปเชียร์ <laughs> ไม่แต่ตอนนั้นมันยังเด็กอยู่พี่
เชียร์ นอนนอนนอนเชียร์อยู่บนเตียง
เราก็นอนพร้อมกันนะตอนทำไมตื่นเช้ามาตอนสดใสอย่างพี่หามปีกขึ้นรถอะ
ไม่รู้เนี่ยอันนี้เด็กไงพี่
ไหวไหวไหว
ผมผม
ไหว
อ่อนกว่าพี่ เรามาเชียงรายอันนี้เป็นอาหารของภาคเหนืออันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบทำมากคือขนมจีนน้ำเงี้ยวแต่วันนี้เราได้เส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวมาแทนอันนี้เป็นสูตรพิเศษที่ผมพัฒนาขึ้นมาเองแล้วกันจากที่เคยกินแล้วมีความรู้สึกว่ามันควรจะทำอะไรบ้าง
อย่างงู้นอย่างนี้
ผมใส่ถั่วเน่าเยอะเป็นพิเศษเป็นถั่วที่ถูกการหมักและตากแห้งหลังจากนั้นเราจะมาปิ้งแล้วก็มาตำให้ละเอียดมันจะเป็นคล้ายๆอูมามิ
อืมอ๋อคล้ายๆผงชูรส
นะครับที่ผมเพิ่มอีกอันก็คือกะปิแต่ปกติกะปิเผานิดนึง
อันนี้คืออะไรเขาเรียกเขาเรียก
เป็นเส้น
น้ำเงี้ยวครับ
เส้นน้ำเงี้ยวครับถ้าขนมจีนมันจะเป็นเส้นเล็กอันนี้จะเป็นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาเลยเรียกเส้นขนมจีน
เขาเรียก
พี่หนุ่มกินเป็นไหมเนี่ย
มึงถามกูยังว่ากูกินเป็นไหม
ผมไม่ถามแต่ผมให้พี่กินได้ไหมถ้ามันไม่อร่อยพี่ก็ต้องบอกอร่อยแค่นั้นชีวิตเราไม่มีอะไรยาก
เอาโอเคน้องขอมาพี่จัดให้
ขอบคุณครับอร่อยไหมพี่
ยังเลย
ยังครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้กิน
พี่เป๊กเขาชอบ
<laughs>
เลยพี่
พี่เป๊กเขาชอบทานอาหารเผ็ดแล้วพี่ ผมเคยทำอาหารให้พี่เป๊กทานบ่อย
อืม
นะ เอ้คุณ
มันเหมือนน้ำเงี้ยวคนอื่นนะ
มันจะเข้มข้นกว่าพี่
มีกะปินะ
แต่น่าแต่คือ
ใช่มันจะมีกะปิมันจะ
คือคือพี่พี่ขอถามหน่อยทั้งคู่เลยพี่เห็นตอนเนี่ยชอบทำอาหารมานานแล้วแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยเห็นไปเขาก็ไปทำอาหารทำอาหารคุณสองคนเป็นเชฟแล้วตอนเนี้ยแล้วคุณไปเรียนทำเชฟไปเรียนเชฟมาจากที่ไหนอันนี้เขาเรียกอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้อะไร
ขนมจีนเป็นเส้นเส้นขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ
พี่ไม่เคยกินแบบนี้เลยนะลองดูนะ
เรียนจากตัวเองมากกว่าแต่
ชิมนะเป็นนักชิมนักกินเงี้ยเหรอ
โอเค คือคุณย่าคุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ยทำอยู่แล้วแต่ว่า
เฮ้ย
ได้ไหมอันนี้แกล้งแกล้งป่ะ
เฮ้ยไม่กล้า
กำลังงงอยู่แปลกๆฮะ กินครั้งแรกจะแปลกๆ
แปลกๆหรอ
อันนี้ถ้าที่อื่นแปลกกว่านี้เยอะนะ
หรือว่าหิวมันอร่อยนะ
หรือว่าหิว <laughs> เฮ้ยผมว่าได้อยู่พี่จริงๆขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ย
<laughs> อร่อยอร่อย
ทุกอย่างมันคล้ายๆกันก็คือตัวน้ำสต๊อก
เฮ้ยต๊อแต่ว่าพี่กินเอาตรงๆนะพี่กินน้ำเงี้ยวไม่ค่อยได้นะมันจะมีกลิ่นอะไร
ถั่วเน่ากับกะปิ
แหลมออกมา
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่ามันมันขึ้นนะ
ถั่วเน่ากับกะปิครับ ใช่ครับ
อันนี้ไม่มีนะ
ผมไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนนะแต่เต็มสิบผมให้สิบเอ็ด
ทำไมพี่
อร่อยเกิน
อืม
<laughs> อืม เออ มันมันเข้ากับไอ้นี่ด้วยไอ้ผักกาดดองเนี่ย
เฮ้ยนี่หมดเลยนะ
ใช่ ไม่ได้ชิมแล้ว
พี่หิวมั้ง
<laughs>
ยังมีอาหารอีกเยอะพี่นี่ภาคเหนือหมดเลยออเดิร์ฟเหนือ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรตอน
นี่ออเดิร์ฟเหนือครับก็จะเป็นไส้อั่วหมูยอน้ำพริกหนุ่มเนี่ยน้ำพริกหนุ่ม
ไว้
ขออนุญาตใช้มือนะครับท่านผู้ชม
น้ำพริกหนุ่มแล้วก็แหนมพี่เลือกชิ้นมีพริกด้วย
โอ้โหโดดเลยพริก <laughs> พริกโดดเลย
และอันนี้ก็จะเป็นหมูย่างใบชะพูครับแล้วก็เป็นลาบคั่ว
อร่อยเหรอ
เอาละโอเค
แล้วก็อันนั้นอันนั้นไก่บุญรอดครับ
ทำไมถึงชื่อไก่บุญรอดอ่ะ
เป็นสูตรที่เราใช้ขายในงานกาชาด
โอ้ตั้งแต่ไหนแต่ไร
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ดีว่ะ ชิมกันอะไร ซอสตอส
ไม่ไม่ต้องจิ้มเลยพี่
ซอสตอสได้ไหม
อืมดีกว่า
ซอสตอสนะ
ไม่ต้องจิ้มเลยพี่
นี่ไง ขออนุญาตใช้มือฮะ
เมื่อกี้พี่เพิ่งถามกันไปแบบ ถึงวีรกรรมของทั้งสองคนกันเองระหว่างพี่เป๊กกับพี่หนุ่มอะพี่มันมีทางบ้านถามมา
ฮะ
แล้วสามคนนี้เคยมีเรื่องกันเองไหม
ไอ้หนุ่มกับไอ้ต๊อดไอ้เนี่ยไม่มีไอ้หนุ่มกับไอ้เป๊กมี มีแบบเถียงกันไอ้
พี่จำไม่ได้เปล่า
มา
พี่มีเรื่องกับผมพี่จำไม่ได้เปล่า
กันเรื่องอะไร เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ย
ไอ้ต๊อดถ้ากูผิดกูขอโทษ ไม่จำไม่ได้
เนี่ยไงเห็นไหม
เอาง่ายๆเอาง่ายๆคุณสัญชัยเนี่ยเขาจะเปิดร้านโคเซ่
ความเป็นพี่ก็แบบนี้พี่อ่ะ
อาร์ บี เอ็ม เขาเนี่ยเขาจะเปิดรอบแรกก่อนเขาลงทุนในตอนหลังก็มาระดมทุนใหม่พวกเราหุ้นกันนิดๆหน่อยๆเป็นแบบเหมือนคลับเฮาส์พวกเราไว้ดื่มกินกันเอง <laughs> ผมเนี่ย
พี่เล่นขำก่อนเลยอ่ะ
พอ พอไปกินเนี่ยตีสามตีสี่ตีห้าตอนนั้นสิบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะสิบสิบกว่าปีก่อนอ่ะผมก็แก้วสุดท้ายแล้วแก้วก็ขึ้นรถกลับบ้านไปจนตอนหลังทางร้านเนี่ยเขาทวงถาม
ว่า
ว่าแก้วเนี่ยหายไปไหนหมด
<laughs>
เขาก็เดาว่าน่าจะอยู่ที่พี่หนุ่มและคนที่อื่นพี่หนุ่มเนี่ยอันดับหนึ่งคนอื่นสองสามสี่ห้าผมว่าไอ้บ้าใส่ร้ายกูเอาไปไม่สามสี่แก้วเองผมกลับไปดูที่บ้านมีประมาณสี่ห้าสิบใบ
นี่ไงมันถามพี่รันเองเลย
นี่ยังไม่นับ ว่าเมาแล้วปากันแตก สัญชัยเนี่ยเมาแล้วไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ชาตินี้แล้วเป็นรามาสูรกว้างขวานหรือเปล่า เมาเมื่อไหร่ปาแก้วมานั้นไอ้เป๊กเขาปาทีเสียงดังไม่เพราะผมบอกกูปามั่งกูยังดังกว่าปังเงี้ยอะไรเงี้ยไม่เคยทะเลาะวิวาทกันแย่กันอะไรกันสุดท้ายก็หายเมาแล้วก็ต่างคนต่างเขินก็มาง้อกัน
แล้วตอนทะเลาะกับพี่หนุ่มตอนไหน
ของผมกับผมกับพี่หนุ่มอ่ะพี่เอาจริงๆป่ะ
ไม่มี ไอ้ตอนมึงใจเย็นมึงพูดอย่างนี้กูกลัวนะ
ไอ้ยี่เดี๋ยวเขาโมโหตอนนี้ชิบหายนะตอน
ไม่ไม่ไม่อ่ะอ่ะอ่ะไม่มีแต่ที่สำคัญเนี่ยผมไปบ้านเขาว่าผมไม่มีสิงดื่มเลย
ไม่มี
จริงผมขับรถจากเมืองบอนนะไอ้รถที่ผมใช้ทะเบียนสสสิบสองของเขาเนี่ยของเขาที่จัดให้เนี่ยผมก็กะโอ้โหเรามาลูกสิงห์เนี่ย มันต้องมีกินเปรมปรี ไปถึงตอดมีอะไรดื่มมั่งพี่พี่ไม่เอามาเหรอ
มีไหม
ผมก็เลยให้น้องๆเนี่ยประชดไปซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งมากินเย้ยต่อหน้าเขา
กูไป
บอกว่าไหนๆมึงไม่มีให้กูกินกูซื้อมากินเองแต่เป็นอีกยี่ห้อ
ที่บ้านตอนเลย
เชื่อไหมหลังจากนั้นวันเอ่ออีกสองสามวันผมไปบ้านก็อีกทีนี้สิงเต็มบ้านเลยครับผมเต็มบ้านเลย
แล้ว ผมแม่ก็ให้ให้แม่บ้านมาแช่ไว้ในตู้เย็นตลอดเลย
ต้องประชดเขาหน่อย
ของผมกับพี่เป๊กอ่ะพี่ผมตอบให้ก็ได้พี่เป๊กแกล้งไม่ยอมตอบมีหลายครั้งเลยพี่
อุ้ย
ทะเลาะกันเหรอ
ไม่ไม่เคย
ไม่เชื่อหรอก
เหมือนที่พี่พูดเลยอ่ะผมนั่งหันหลังให้เขานะ ใครขว้างน้ำแข็งใส่หัววะ
<laughs>
หลังหลังจากนั้นพี่เป๊กมาหันมาขว้างเสร็จพี่ผมต๊อดครับอ๋อมึงน้องเต้
ไม่ตอนรู้จักพี่ จริงๆอ่ะสมัยโรงเรียนอ่ะตอนไหน
ผมอยู่มหนึ่งแล้วเลขเลขสอบผมอ่ะมีเป็นเลขท้ายๆมันออกไปสอบนอกห้องทำก็ไม่ค่อยได้อะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยนั่งมองสนามบอลเฮ้ยสักพักมันมีตะลุมบอลเลยกันตรงสนามหญ้าไป
เขาเล่นอเมริกันฟุตบอลเหรอ
โอ้โหพี่ฝุ่นฟุ้งมันเตะบอลมันไม่เตะกันอยู่ตรงกลางหรอก
จริงเหรอ เหรอ
พอฝุ่นมันสลายไปเอ้าเฮ้ยไม่ใช่บอลมันเป็นคน
ไอ้เหี้ยเอิงเหี้ยเนม
ครบ
ครบครบเลย
ครบแล้วตอน อาร์ พี เอ็ม ผมก็มีเรื่องกับพี่เป๊ก
ทำไมอ่ะ
นั่งกันอยู่พี่นั่งกันอยู่เนี่ยแล้วก็นั่งดื่มกันไปดื่มมาเหมือนพี่เล่าหมดทุกอย่างเลยโยนแก้วไปทำอะไรครับพี่เฮ้ยแม่งเราต้องมีแบบนี้บ้าง พี่ครับเราอยู่กันสองคน
นี่ล่าสุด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 
นั่งกันอยู่สองคน
นี่ล่าล่าล่าสุดขออนุญาตพูดหน่อยล่าสุดผมผมไปงานวันเกิดผมไปถึงแต่ทุ่มกว่าๆสัญชัยก็มาสองทุ่มกว่าทุกอย่าง happy ไม่มีอะไร ทุกคนให้เกียรติผมให้เกียรติเป๊กเพราะเป็นแก่พูดง่ายกว่าแก่เป๊กเขาก็หายไปไหนก็ไม่รู้กลับมาอีกทีพี่พี่หนุ่มแถวนี้มีใครกวนตีนไหม มีใครให้ผมตบไหมบอกเป๊กมึงกลับบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวงานเขาพัง
อันนี้ล่าสุดเลย
ไอ้เป๊ก วันที่เก้าเนี่ย แล้วกลับจริงนะตอนกลับก็ไม่บอกด้วย
เริ่มขึ้นแล้วไงโอ้โหคนเยอะเหลือเกิน
แล้วพอกลับมีคนบอกว่าเป๊กกลับไปแล้วพี่ก็ลองไปสอบถามคนอื่นมีมีอะไรเหมือนแต่ก่อนไหมไม่มีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วเพราะเขาเป็นคนละเป็ก
ไม่พี่ อ่า
แหม
แต่เราสามคนอ่ะไปเที่ยวคนเยอะไม่ได้อย่างแรก
ระเบียบ
วันนี้เชียงรายจะเป็นไงอ่ะ
ก็เนี่ยนั่งอยู่สามคนนะพี่
เราคือพี่น้องกันตลอดชีวิต
อ่า
ไม่มีอะไร
ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยพี่
ทำลายพวกเราได้ คือเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ไม่เคยทิ้งกัน ไม่เคยทิ้งกันขออะไรก็ให้เราไม่เคยขออะไรที่เกินเลยสำหรับ พี่น้องกัน
เข้าใจ
เรารักกันดีกว่าคือพูดง่ายๆคือเรารักกัน
กล้องซูมกล้องซูมน้ำตาเอ่อหมดแล้วขอบคุณความรัก ไมตรีของเป๊ก ที่มอบให้ผมนะของต๊อดที่มอบให้ผมบ้านผมจัดงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะจัดสรรดูแลเครื่องดื่ม เครื่องดื่มตาสิงห์เนี่ย ไปช่วยงานที่บ้านผมเป็นสิบกว่าปีแล้วเพราะผมผมไม่ได้รวย
อืม
ไม่ได้รวยไม่รวยไม่ได้รวยเงินรวยทรัพย์แต่ผมวันอยู่บำรุงรวยน้ำใจครับผม
โอ้
นี่
ทุกแก๊งเนี่ยผมผมน้องสุดเหมือนกับ มาทีหลังแต่ซ่าไปเรื่อยก็จริงๆต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูผมผมเป็นคนนิสัยกวนประสาทแต่ว่า
กวนตีนเขาเรียก
ครับแค่นิดเดียวครับตีนกับประสาทไหม
น้อยกว่ามึงเยอะ
แต่แต่จริงๆก็เป็นอย่างเงี้ยผมว่าในในฐานะรุ่นน้องอ่ะมันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะกวนเราจะอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่คือความเคารพจากความจริงใจที่พี่ๆทุกคนดูมาเนี่ยอะไรที่ผมทำให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างอย่างที่พี่เป๊กบอกพี่หนุ่มบอกอ่ะผมว่ามันเป็นสิ่งที่รุ่นน้องทุกคนต้องดูแลพี่ๆแค่นั้นนะครับ
เราอ่ะมันมีแต่ชาติปางก่อนตั้งแต่รุ่นพ่อเราแล้ว
อ่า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 
พ่อพวกเราสั่งว่าให้เรารักกัน
ใช่
เราไม่เคยมีปัญหาหรือว่า ทะเลาะอะไรเบาะแว้งกันเลยเลยนะตั้งแต่ไอ้นิดนิดหน่อยว่ากันอย่าไปมองค้างกันดิ
เออไม่กำลังอินมองกล้องกูมองกล้อง ก็ต้องขอขอขอบคุณ คุณพ่อเฉลิมนะครับคุณพ่อแป๋งสมใจนึกนะครับ คุณพ่อสันตินะฮะภิรมย์ภักดีนะฮะแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พวกเราได้มาพบเจอกันนะฮะแล้วก็เพราะความรักความผูกพันตั้งแต่รุ่นคุณพ่อพวกเรา จนทำให้มีพวกเราสามคนในวันนี้เฮ้ยตกลงวันนี้รายการนี้มันมันเปิดใจหรือมันมาเคลียร์ใจ
เออแม่งเหมือนเป็นรายการต่อใจเลยนะเนี่ย
มันไม่มีนะ เออเอ้ย
แล้วให้ผมถามต่อไหมเนี่ยจะได้เป็นต่อใจต่อไป
จริงๆจริงจริงๆอ่ะ เรามีอีกคนนะ
ใครอ่ะ
พี่เอเรา
ใช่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 
ที่เป็นพี่ใหญ่เราสุด
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่
สุดสุด
เลย
ใหญ่พี่ใหญ่สุด
คือพี่ใหญ่เรานั่นคือ โอ้โหนะพี่หนุ่มนะ
ครับ
คือรักน้องแล้วก็
ครับครับ
เราเป็นพี่เป็นน้องกันตลอดเวลา
แกเป็นพี่ชายที่เป็นต้นแบบให้ทุกๆคนนะ ในเรื่องของการรักเพื่อนรักความถูกต้องและดูแลน้องๆทุกคน
ทำให้เรารักกัน
แล้วก็ไม่ได้เฉพาะดูแลเฉพาะน้องๆที่ใกล้ชิดนะผมว่าพี่เอ๋ดูแลทุกคนดูเวลาทีมแข่งผม ประทับใจพี่เอ๋มาก
สมัยเริ่มแข่งรถเนี่ยเราก็จะไปในห้องของเราก่อนสตาร์ทพี่เอก็จะบอกว่าเป๊กมึงเล่นคันไหนคือมันก็ต้องมีทีม
อ๋อต้องมีคอยกันกันบ้างอะไรบ้างเงี้ย
คือเราเราเราทีมเดียวกันเราก็กันให้กัน
อ๋อ อ๋อ
มันมันเป็นทีม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีม strategy ครับกลยุทธ์
เออเราไม่สนใจว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะแต่ว่าพี่น้องเราชนะเราเราดีใจด้วย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เรามีอะไรที่ไม่เคยพูดกันไหม
ถ้าถามในมุมพี่น้องเนี่ย มันมีบางเรื่องที่ ด้วยความเป็นน้องก็ไม่อยากให้ พี่ทุกคนเป็นห่วง ถ้าถามว่าสิ่งที่ผมไม่เคยเล่าแล้วผมคิดว่าผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังและพี่ก็ไม่น่าจะรู้ด้วยคือแข่งรถเนี่ย หลายๆคนคิดว่าเป็นกีฬาที่อันตรายนะครับพี่เป๊กก็แข่งแล้วก็พี่หนุ่มก็เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าตอนหนุ่มๆขับรถแบบไม่ต้องนอนมันก็โอเคแต่พอเวลาเรามาถึง
อืม
ระยะเวลาหนึ่งอ่ะผมเคยสลบ สลบแบบสลบเลยออกจากรถมามันไม่สลบเพราะเหมือนอะดรีนาลีนมันหลั่ง
เหนื่อย
ร้อน
เพลีย
ผมต่อไม่ได้แต่ผมเดินเดินลงจากรถแล้วแบบ น็อกไปเลย นั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมันก็กลับมาคล้ายๆกับเรื่องเรื่องพี่เอ๋อะพี่แต่ว่า
อ๋อ
บางครั้งมันมันมีทรายแต่ของผมเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะแล้วก็
เออ
เกิดขึ้นมารอบนึงแล้วก็เมื่อสองปีที่แล้วก็เกิดขึ้นอีกรอบนึงอันนี้ไปแข่งที่ยุโรป
จริงเหรอ
ก็เข้าเข้าห้องพยาบาลเนี่ย
ถ้าตอจำได้อะตอนี่แหละเป็นคนทำ
เอ้า
ให้พี่เอ๋รถคว่ำจำได้ไหม
ใช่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 สระแก้วเหมือนกัน
สระแก้ว
สระแก้วเหมือนกัน
แล้วพี่เราก็ไม่รู้รู้สึกรู้สาเรื่องตำตำแหน่งการแข่งรถแล้วนะ
ฮะ
คือจอดเลยไปดูว่าคือพี่เอ๋
หงายเข้าไปอยู่ในป่าเลยอ๋อเหรอใช่ใช่
ใช่ ใช่พี่
ที่สระแก้ว
ผมตามมาที่หลังเขานำเป็นก่อนผมตามมาผมตามมาเอาเห็นตายละ ก็เลยลงมาโดยที่เราไม่ได้รู้เลยว่าเราแข่งรถอยู่อะไรเงี้ยเป็นห่วง
พี่
อ๋อ พี่อะไรเงี้ย
อ่ะแต่จริงๆแม่แข่งแข่งรถเนี่ยมันมันอย่างเงี้ยผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยนะเพราะผมรู้ว่าพอผมเล่าปุ๊บ พี่ๆก็จะถามเนี่ยเฮ้ยถ้ามึงรู้อยู่แล้วว่ามันอันตรายขนาดนี้แข่งต่อไปทำไมได้อะไร
มึงจะแข่งอีกนานเท่าไหร่กูดูแล้วกูเป็นห่วงพวกมึงจริงๆเลยเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเป็นลม
ตอนอยู่ในรถอะอันตรายมากอย่างที่พี่บอกอะ
อืม
เพราะว่าออกมาเป็นลมนอกรถมันก็ดีอย่างหนึ่งถ้าเป็นลมในรถนี่แม่งอีกเรื่องหนึ่งเลยไง
คือข้างในมันร้อนมากพี่
คุณไปโกอินเตอร์แล้วนี่ตอนนี้ ผลงานคุณเป็นไงมั่งผลงานคุณเป็นไงมั่ง
และ แข่งมาเจ็ดสนามติดหนึ่งในห้าสนามเดียวแล้วเจ้าของทีมเขาเป็นเหมือนมหาเศรษฐีของ
มันทีมใหญ่พี่
ของญี่ปุ่น สนามสุดท้ายดันได้ที่หนึ่ง ฮะบังเอิญจริงๆพี่
ฝีมือ ฝีมือฝีมือฝีมือ
มาท่าไหนก็ไม่รู้ได้ที่หนึ่งเฉยเลย
ฝีมือฝีมือฝีมือวันนั้นมึงนอนเมื่อไหร่
นอนเต็มที่ไง
อ๋อ เพราะพี่จำได้ว่ามึงเคยเคยไม่นอนแล้วมึงไปแข่ง
ตอนนี้ไม่ไหวเลยพี่ตอนนี้แม่งอายุขนาดนี้ไม่ไหวจริงๆ
มึงได้แชมป์ที่นั่นทีหนึ่ง
ตอนยังไงเราก็ต้องทำให้วงการมอเตอร์สปอร์ตมันเดินหน้าต่อไปนะ
หลายๆคนไม่รู้นะว่า พ่อพี่เป๊กกับพี่เป๊กเนี่ยเป็น ผู้อยู่เบื้องหลังแล้วกันคือณวันนี้เราบอกว่าวงการแข่งรถไทยนักกีฬาไทยไปประสบความสำเร็จแต่ว่าก็ มันมันมันมีผู้บริหารสมาคมที่อยู่เบื้องหลังและไม่เคยออกหน้า พี่เป๊กอะชวนผมไปเป็นกรรมการสมาคมไม่ค่อยไปประชุมหรอกครับแต่ว่าอย่างน้อยผมให้ไอเดียว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นมันเหมือนหน้าที่ที่เรารับผิดชอบอย่างน้อยมันเป็นสิ่งที่เรารักนะพี่เป๊กนะ
ใช่คือเราต้องทำให้มัน มีต่อไปอ่ะตอนนะวันนี้เราก็พี่น้อง
ครับพี่
ร้องเพลงไม่ใช่ร้องเลย
เพลงอะไรวะ
ก็ขอบคุณมากนะพี่หนุ่มกับต๊อดที่วันนี้มาคนละเป็กอันนี้ทำเป็กหนุ่มเลยไหมเป็กหนุ่มต๊อ
ผมไม่ถนัดผมไม่ถนัดแต่ถ้า
พี่ครับเป็กหนุ่มตอนแล้วใครจะเป็นแขกรับเชิญครับพี่
เออนี่ยากอะไรอย่างเงี้ย
เออผมว่าน่าจะเรื่องใหญ่ครับ
มันจะไม่มีใครกล้าเข้ารายการอ่ะ
มันกลัวจะโดนกระทืบอีก
ไม่มี หมดสมัยแล้ว
จริงเหรอ
แล้วแต่โอกาส
คือวันนี้ก็ อาหารอร่อย สถานที่สวยงามรถสวยงาม campsafari สวยงามขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับยินดี
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับยินดี
ครับพี่
มากครับ
ครับยินดีครับ รักน้องเสมอ รักน้องเสมอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่น้องกันตลอดไป
โอเคครับ
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอคนละเป็ก
ใช้เป็นเท่ากับออม
คือใช้ซื้อของเพื่อต่อยอด
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับคุณย่า
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อลดความเสี่ยงยากจน